ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ The Best Sunscreen นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่ป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ผมลองใช้แล้วครับ ใช้ดีครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ผิวกระจ่างใสเรียบเนียน ครับ ชวนน่าสัมผัสครับ ลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมก็เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ที่ผมมองหาครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเราที่ต้องเผชิญกิจกรรมกลางแดดนะครับ ที่ต้องเผชิญกับแสงแดดบ่อยๆ ครีมกันแดดที่ใช้แล้วเนื้อครีมไม่เหนียว ไม่วอกจนเกินไปจนผมมาเจอนี่ครับ The Best Sunscreen ครับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับผู้ชายอย่างเราผมแนะนำครับ The Best Sunscreen ครับ
สวัสดีครับ สำหรับผู้ชายนะครับที่ต้องการหาโลชั่นกันแดดดีๆสักตัวหนึ่งผมขอแนะนำครับ The Best ครับ เป็นโลชั่นกันแดดที่กันแดดเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะมากเกินไปนะครับกีฬาหรือว่าออกไปนอกบ้านนะครับผมต้องทาตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับพอทานะครับจะไม่เหนียวเนื้อหนานะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกับกับ ผิวเรานะครับ ช่วยทำให้ ผิวเรา เนียนนะครับ แล้วก็กันแสงแดดด้วยนะครับ เนี่ยครับดูความแตกต่างครับ